ข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาหลังจากที่ยูเวนตุสกระเด็นตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแพ้ปอร์โต้ มีกระแสที่มาแรงแซงทางทุกโค้ง <laughs> แซงฮาแลนด์แซงซานโชนะครับ แต่ว่าพักเรื่องของโรนัลโดไว้ก่อนนะครับผม ในค่ำคืนนี้นะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องพบกับขุนค้อนเวสต์แฮม ซึ่งเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยไม่สามารถที่จะลงพบแมนยูไนเต็ดได้ แต่ว่าก็ยังคงน่ากลัวอยู่ดี แม่งเตะตี 2อีกแล้วตี 2ตี 3ขอให้บอกแมนยู รวมพลนะครับผมพลพรรคปีศาจแดงนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยิงเวสต์แฮมเท่ากับจำนวนยอดไลค์ในคลิปนี้ <laughs> ช่วยกันกระทืบไลค์มาเยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจในการอัดคลิปนี้ตอนตี 4แล้วก็ฝากกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดของช่องวัยรุ่น ArmMear ด้วยนะครับผม เจอกันกับหลังเกมนะครับเกมจบปุ๊บผมขึ้นไลฟ์ปั๊บ ก็สำหรับวัยรุ่นที่ได้ออกคลิปในคลิปนี้สวัสดีวัยรุ่นฮาแลนด์จากนาราธิวาสครับสวัสดีวัยรุ่นลินการ์ดอย่างก๊อต พี่ครับอวยพรวันเกิดให้ผมหน่อยคลิปต่อไปผมอยากออกคลิปบ้างจัดไปน้องแนทนะครับหรือว่าน้องนัทวะเนี่ยน่าจะน้องนัทนะขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับก็ขอให้รวยๆนะครับอยากได้แชมป์อะไรก็ขอให้ได้ สวัสดีวัยรุ่นอาหารเช้าคืนนี้ขอชนะสวยๆนะพี่ 3-0 ก็พอครับ สวัสดีวัยรุ่นผมรักลินการ์ดมากสุดแล้วอี โค้ชชอบแฮร์รี่เคนเลยวัยรุ่นผมว่าปีศาจแดงควรมีแฮร์รี่เคนไว้ช่วยทีมเห็นด้วยนะครับ ทุกคนรู้กันหมดอยู่แล้วครับว่าผมชอบแฮร์รี่เคน <laughs> ด้วยความที่เป็นแฟนบอลทีมชาติอังกฤษนะฮะโดกับแมนยูจะต้องมีพลังก้าวไปข้าง ได้ดีแน่ก็สำหรับข่าวแมนยูเต็ดนะครับผมประจำวันที่ 14 เดือนมีนาคมนะครับคลิปนี้มีข่าวตลาดซื้อขายนักเตะแล้วก็ความพร้อมก่อนเกมนะครับมากันที่ข่าวแรกนะครับอังเคลดี ArmMear แฮ่อังเคลดีมาเรียลูกพี่งูเห่า ล่าสุดนะครับเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับปารีสแซงต์แชร์แมง โดยงูเห่านะครับผมจะอยู่นะครับกับถิ่นปาเดอแปงนะฮะอยู่โยงที่นั่นจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2565 อย่างเป็นทางการประกาศ official แล้วเมื่อวานนี้ ยินดีกับดีมาเรียด้วยนะครับผมไอเวนข่าวต่อไปนะครับมากันที่บรูโน่แฟร์นันเดสกันบ้างคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของสมาคมกองเชียร์นะฮะ สมาคมกองเชียร์ฟุตบอล SFA ไปครอบครองนะครับหลังจากที่มีผู้ถูกเสนอชื่อนะครับผมเข้าชิงรางวัลนี้ มีซนฮึงมินนะครับเจมี่วาร์ดี้นะโมเมดซาร่าแจ็คกีลิต แล้วก็เดอะบอยอีกคนหนึ่งนะครับผมปรากฏเป็นบรูโน่แฟร์นันเดสนะครับที่คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีนี้ไปครอบครองนะครับผมก็ยินดีกับบรูโน่ด้วยนะในขณะเดียวกันนะครับมีนักเตะแมนยูเต็ดอีกคนหนึ่งที่ได้รางวัลนะครับจากสมาคมกองเชียร์ไอ SFA อะไรเนี่ยเป็นรางวัล Lockdown Hero นะครับ ก็คือมาคัสแรดฟอร์ด จากโครงการช่วยเหลือเด็กผู้ยากไร้นะครับผมที่ประสบปัญหานะครับขาดแคลนเรื่องของอาหารต่อสู้กับรัฐบาลอังกฤษ ซึ่งก็ได้ยศ MBE ล่าสุดนะครับมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยได้รับรางวัล Lockdown Hero ด้วยนะครับผมยินดีกับแรดฟอร์ดด้วยนะครับ ขอให้ทำความดีต่อไปจงทำดีจงทำดีอันนี้เป็นสถิติที่น่าสนใจนะครับผมจาก Deloitte Money League นะครับเป็นบริษัทวิเคราะห์ตรวจสอบบัญชีทางการเงินนะครับ ซึ่งทำการวิเคราะห์นะครับผมความร่ำรวยนะรายรับรายจ่ายอะไรต่างๆนานาของสโมสรระดับโลกนะครับซึ่งล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอันดับที่ 4ตบมือ 1 2 3 4 โดยเป็นทีมที่รวยที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มาดิครับ หลังจากที่ทำรายได้นะครับผม ในซีซั่นที่ผ่านมานะครับโอ้โหขนาดจบอันดับที่ 3 นะ แต่ว่าก็ได้เรื่องของสปอนเซอร์การหาเงินนะครับซึ่งเขาคิดหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรายได้นะครับเงินจาก อันดับต่างๆนะครับผมในลีกการเข้ารอบบอลถ้วยถึงแม้ว่าจะไปได้แค่รอบรองชนะเลิศก็ตาม ซึ่งโดยรวมนะครับผมสปอนเซอร์หนักซะเป็นส่วนใหญ่ชื่นชมเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับช่วยกันกระทืบไลค์กับเอ็ดวูดเวิร์ดด้วย เป็นทีมที่ร่ำรวยที่สุดของอังกฤษนะครับผมและก็เป็นสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดอันดับที่ 4 ของโลก อันดับที่1เนี่ยรู้สึกจะเป็นบาร์เซโลนานะครับถึงแม้ว่าจะหนี้เยอะแต่ว่าก็ยังคงมีรายได้อันดับที่1นะนี่เขาบอกมานะครับอันดับที่2คือมาดริดอันดับที่3คือบาเยิร์นมิวนิกครับผมข่าวต่อไปครับมากันที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวกันบ้าง รายงานข่าวนะครับว่าโจฮูกิลกองหน้าดาวรุ่งนะครับผมของทีมชุดเยาวชนนะครับ มีโอกาสเหลือเกินครับที่จะถูกดันมาติดชื่อเป็นตัวสำรองในเกมพบกับเวสต์แฮม จากสาเหตุที่มาคัสแรดฟอร์ดนะครับเอดิสันคาวานี่อองโทนี่มาซิยาวมีอาการบาดเจ็บ โดยเฉพาะในลายของคาวานี่แล้วก็มาซิยาวเนี่ยน่าที่จะไม่ทันแล้วนะครับผมในเกมพบกับเวสต์แฮมนะฮะในขณะเดียวกันมาคัสแรดฟอร์ด 50-50 นั่นทำให้นะครับมีโอกาสสูงเหลือเกินครับที่อามัด ดิยาโลตาเล่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง และคุณก็จะไม่มีตำแหน่งกองหน้าเลยในมาหน้าสำรอง <laughs> ซึ่งทุกวันนี้นะครับผมในเกม AC มิลานที่ผ่านมาเนี่ยดูจากรายชื่อตัวสำรองนะฮะนาธานบิชอปเงี้ยโชเลติเล่โอ้โหแต่ละคนวิลเลียมเนี้ยอามัดแม่งกูก็ดูชุดเยาวชนอยู่ ทำให้โจฮูกิลนะครับมีโอกาสเหลือเกินครับ ที่จะได้มีชื่อเป็นตัวสำรองข่าวต่อไปนะครับมากันที่ สื่อของฝั่งอาร์เจนตินานะครับ หลายสื่อเลยครับผม 3-4 สื่อเลยผมเอาเป็นว่าเป็นสื่อทางฝั่งอาร์เจนตินานั่นแหละ ยังคงเล่นข่าวนะครับว่าเอดิสันคาวนี่เนี่ยมีโอกาสสูงเหลือเกิน ที่จะจบซีซั่นนี้ย้ายไปอยู่กับโบคาจูเนียร์มากกว่าที่จะต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โหข่าวนี่แบบว่าขายกันสนุกเลยครับที่อาร์เจนตินานะฮะรายงานข่าวเนี่ยเขาบอกนะครับว่าแมนยูเนี่ยยังคง ดูเชิงอยู่นะครับ กำลังคิดหนักเลยที่จะต่อสัญญานะครับใช้ออปชั่นกับเอดิสันคาวนี่หรือไม่เพราะทางทีมแพทย์และก็สตาฟเนี่ยรู้สึกว่าอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ ส่งผลกระทบต่อเจ้าตัว ขออภัยส่งผลกระทบต่อเจ้าตัวอย่างหนักเลยครับในช่วงระยะหลังๆมานะครับคราวนี้ก็เจ็บออดๆแอดๆอาจจะส่งผลให้เอดิสันคาวนี่เอลมาทาดอร์เนี่ย ลงเล่นจำนวนจำกัดนะครับไม่สามารถลงเล่นได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าเกิดต่อสัญญาไปเนี่ยค่าเหนื่อย 210,000 อาจที่จะไม่คุ้มนะครับผมเท่ากับว่าเบอร์ 7 จะว่างลงแล้วท่านผู้ชมล่ะครับอยากให้ใครมาใส่เบอร์ 7 แทนข่าวนี้ถ้าเกิดเอลมาทาดอร์ไม่ต่อสัญญาสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับผมข่าวต่อไปครับมากันที่บทให้สัมภาษณ์ของโอเล่กุน่าโซชาอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ press con นะครับ กล่าวถึงการต่อสัญญาเอริกไบยี่โอ้โหนี่ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะ โอเล่กล่าวนะครับว่า <clears throat> สวัสดีเด็กผีในช่อง ArmMear ทั้งหลายนะ เราได้เริ่มมีการเจรจากับเอริกและก็ตัวแทนของเขาไปแล้วดังนั้นตอนนี้เอริกต้องทำให้สภาพร่างกายของตัวเองกลับมาฟิตพร้อม 100% สำหรับการลงช่วยทีม ในระยะยาวการได้ลงสนามให้กับสโมสรไป100 นัดถือว่าไม่ใช่จำนวนที่มากมายอะไรเลยเมื่อเทียบกับช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่นี่ แต่เท่านั้นเวลานี้เขากำลังมีสภาพร่างกายที่ทนทานและก็ฟิตพร้อมมากขึ้นนะครับผมข่าวต่อไปครับมากันที่ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะแบบเข้มข้นกันบ้าง ตุตโตสปอร์ต รายงานข่าวบอกเลยครับอันนี้เดลี่เมลด้วยของทางฝั่งอังกฤษนะครับตุตโตสปอร์ตของอิตาลี รายงานข่าวบอกเลยครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจจาลูก้ามันชีนี่ครับผม เซนเตอร์แบ็กวัย 24 ปีของหมาป่าโรม่านะครับ ค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 27 ล้านปอนด์นอกจาก มันซีนี่นะครับก็ยังมีข่าวกับมิเลนโควิชของฟิออเรนติน่านะครับที่มีไอดอลคือเนมันยาวิดิตโอ้โหมีข่าวกับเซนเตอร์จากเกาโช2คนเลยนะอันนี้ยังไม่รวม ชื่ออะไรว่าผมนึกชื่อไม่ออก ของนาโปลีอ่ะ คูลิบาลี่นึกชื่อตั้งนาน นั่นแหละครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจมันซีนี่นะครับเซนเตอร์เจ้าของความสูง 193 เซนติเมตร ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 27 ล้านปอนด์ ในขณะเดียวกันนะครับโรม่าก็มีสภาพโอ้โหสถานะการเงินที่ไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับผมจากสภาวะไวรัสระบาด ก็จะเหมือนกับยูเวนตุสนะครับผมแล้วก็อินเตอร์มิลานแต่ว่าอินเตอร์เนี่ยหนักกว่าเรียกว่าบิ๊กทีมของเกาโชนะครับเพราะเจ้าของเขาเนี่ย ตัวเลขแดงมหาศาลเหลือเกินครับเจ้าของอินเตอร์ ขณะเดียวกันนะครับผมเจสซี่ลินการ์ดนะครับอันนี้จากเดลี่เมล ตัดสินใจแล้วครับ ที่จะย้ายไปอยู่กับเวสต์แฮม ใครแว้นผ่านหน้าบ้าน <laughs> เจสซี่ลินการ์ดอาจตัดสินใจ ย้ายไปเล่นกับเวสต์แฮมนะครับผมแบบถาวรแล้วหลังจากจบการยืมตัวในช่วงซีซั่นนี้ มีผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับ6เกมยิงไป4ประตูแล้วก็อีก2แอสซิสต์ โอ้โห เป็นข่าวที่เด็กผีฟังก็รู้สึกที่จะ ทำใจลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเจสซี่ลินการ์ดเป็นลูกหม้อสโมสรแล้วก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แฟนผีเนี่ย ก่อนหน้านี้ทั้งรักแล้วก็ทั้งชัง <laughs> ถึงแม้ว่าตอนลงเล่นจะโดนด่านะครับผมโดนอะไรไปมากมายนะแต่ว่าวิจารณ์ไปตามฟอร์มนะครับ ซึ่ง โอ้โหเจสซี่ลินการ์ดเนี่ย เป็นนักเตะที่ผมก็ผูกพันเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายคนก็รู้จักผมจากเจสซี่ลินการ์ด แต่ว่าถ้าเกิด นายไปได้ดีนะกับสโมสรใหม่ก็ยินดีด้วยนะครับเจสซี่ลินการ์ดผมคิดว่าเวสต์แฮมนี่แหละเป็นสโมสรที่เหมาะสมกับลินการ์ดที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ20ล้านปอนด์ในการปล่อยเจสซี่ลินการ์ดออกไปอันนี้ยังไม่รวมอาจจะนำลินการ์ดไปเป็นส่วนหนึ่งของเดแคนไลท์นะครับในการขอลดราคาค่าตัว กองกลางตัวรับทีมชาติอังกฤษนะครับก็ต้องมารอดูข่าวในอนาคตแต่ผมคิดว่าเจสซี่ลินการ์ดน่าจะได้ย้ายนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับผมเจมส์ดักเกอร์นะครับ tier หนึ่งของฝั่งยูไนเต็ดครับผมรายงานข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจนะครับราเฟลวารานนอกจากวารานเนี่ยอีกคนหนึ่งที่มีข่าวกับแมนยูคือเซคิโอรามอส หลายคนให้ผมตามข่าวของรามอสนะครับ เซคิโอรามอสณเวลานี้ ข่าวจากทางฝั่งสเปนนะครับผม ก็มีบทให้สัมภาษณ์ของรามอสที่ไปออกงานภาพยนตร์สารคดีของตัวเองนะครับชื่อเรื่องรู้สึกว่าจะเป็นตำนานของเซคิโอรามอส จะฉายวันที่ 9 เมษายนนะเฉพาะที่สเปนนะครับซึ่งในงานแถลงข่าวเรื่องภาพยนตร์นะครับรามอสก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไปมากมาย แต่ในส่วนที่นักข่าวถามว่ารามอสคุณจะอยู่กับมาดริดต่อไปหรือเปล่าซึ่งเซคิโอรามอสก็อัปเดตนะครับผมพูดด้วยตัวเองเลยว่าไม่มีอะไรคืบหน้าเลยโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสนใจราเฟลวารานนะครับที่เป็นตำนานข่าวของแมนยูอีกคนนึง <laughs> มีข่าวมาทุกปีราเฟลวารานเนี่ย ในขณะที่เซคิโอรามอสนะครับณเวลานี้จากปากคำของเจ้าตัวการต่อสัญญาใหม่ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยครับผมสถานการณ์เนี่ยเป็นไปอย่างตึงเครียดเหมือนเดิมซีดานก็บอกว่ายังไม่รู้เลยว่ารามอสเนี่ยจะอยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่านะครับต้องเรียนทุกท่านตามตรงนะครับว่าข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยมาแรงแซงทางโค้งจริงๆนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามคลิปนี้ผมฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ โอเคครับผมก่อนไปฟังความพร้อมก่อนเกมนะฮะ มาลายยูเวนตุสครับผมเป็นข่าวเมื่อวานนี้ประโคมข่าวหนักมาก ทางสื่อของอิตาลีนะครับไอ้พวกคอริเอเล่เดโลสปอร์ตอะไรพวกเนี้ยเล่นข่าวกันนะครับ สื่อประมาณ tier 3 tier 4นี่แหละเขาบอกนะครับว่ามาลายยูเวนตุส พร้อมยอมรับข้อเสนอในการขายคริสเตียโนโรนัลโด ในราคาค่าตัวเพียงแค่25 ล้านปอนด์เท่านั้น เฮ้ย ไปเอาเบอร์เอ็ดมาดิ มึงโทรบอกเอ็ดวูดเวิร์ด เดี๋ยวนี้เลย ให้ไปซื้อโรนัลโดมาเดี๋ยวนี้ ซึ่งจากสถานการณ์ณเวลานี้ครับเป็นไปอย่างตึงเครียดนะ มาลายยูเวนตุสสัญญากับโรนัลโดเนี่ยจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 หากว่าจะขายได้ตังค์มาจุนเจือสโมสรในช่วงที่ตัวเลขแดงจัดๆแบบนี้จำเป็นที่ต้องขายโรนัลโดนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับคริสเตียโนโรนัลโดถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะที่มีมูลค่านะครับผมทางการตลาดนะ สูงมากๆ แต่ว่าสัญญาเพียงแค่ปีเดียวนะครับผมเหลือเพียงแค่ปีเดียวนะ ในขณะเดียวกันโรนัลโดอายุ 36 ปีแล้วนะครับ ถือว่าแก่แล้วนะโรนัลโดเนี่ยบางคนนี่แขวนสตั๊ดไปแล้วด้วยซ้ำ แต่พี่โดยังโลดเล่นอยู่ และฟอร์มการเล่นก็ยังดีอยู่ และล่าสุดก็เป็นแพะเฉย แม่งผมงงมาก มาโทษพี่โดเฉยนะฮะ ซึ่งก็ตามนั้นนะครับคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยอาจถูกพิจารณานะครับในการปล่อยตัวไปราคาค่าตัว 25 ล้านปอนด์เท่านั้น แต่ปัญหาคือค่าเหนื่อยนี่แหละ 540,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ หรือปีละประมาณ 28 ล้านปอนด์เป็นปัญหาเหลือเกินครับผม สำหรับจะหาทีมที่รับเซ้งพี่โดต่อจากยูเวนตุส ก็จะมีปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ที่ต้องการตัวนะครับผมเจ้าของบัลลงดอร์5สมัยไปร่วมทีมแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมมีทวิตเตอร์ของฟาบริซิโอโรมาโน่ด้วยนะครับ เกี่ยวกับบทให้สัมภาษณ์ของอันเดรียปิโล กุนซือของยูเว่นะครับ นาปิโลเนี่ยกล่าวว่า โอเค ข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย ที่เขาบอกว่าโรนัลโดผิดหวังมันก็เป็นปกตินะเขาโอเคดีเขาผิดหวังเหมือนกับคนอื่นๆที่ทีมตกรอบ ข่าวลือเป็นเรื่องปกตินะ ก็มีข่าวกับเรอัลมาดริดด้วยนะครับผมนอกจากปารีสและก็แมนยูผมลืมไปเลย ข่าวกับมาดริด จะกลับซานเตียโกเบอร์นาบิวโรนัลโดเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่นี่ และพิสูจน์ให้เห็นถึงคุณค่าของเขา แค่นั้นเองครับ ปีโลก็ไม่ได้บอกนะครับว่าโรนัลโดจะอยู่ต่อหรือไม่หรือว่ายังไงนะครับ แต่ว่าก็แค่บอกประมาณว่า โรนัลโดเนี่ยยังคงโอเคดีนะ แต่ว่า ข่าวลือเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เกี่ยวกับเรื่องของเรอัลมาดริดนะครับที่โรนัลโดเนี่ยมีข่าวว่าจะ return นะที่ซานเตียโกเบอร์นาบิว เป็นหนังสือพิมพ์อาร์ตนะครับผมรายงานข่าวบอกว่าจอร์จเมนเดสเอเย่นของโรนัลโดเข้าพูดคุยกับฟลอเรนติโนเปเรสมีการติดต่อกันเป็นระยะเวลาหลายเดือนนะครับผมเพื่อประเมินความเป็นไปได้นะในการ comeback ของพี่โด แต่เบื้องต้นนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยปฏิเสธความเป็นไปได้แล้ว โอเคข่าวก็ถือว่าขายกันสนุกเลยครับผม อีกวันหนึ่งโยงปารีสอีกวันหนึ่งโยงแมนยูอีกวันหนึ่งโยงมาดริดนะครับ ก็สำหรับเรื่องของโรนัลโดนะครับผมย้ำกันอีกครั้งครับว่า ถ้าเกิดค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านปอนด์เนี่ยแล้วแมนยูมีโอกาสที่จะไปเอามา มันควรจะเป็นดีลที่ ต้องเอามานะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดคาวานี่ไม่ต่อสัญญาเนี่ยเบอร์ 7 จะว่างลง ในขณะเดียวกันนะครับสโมสรของพวกเราเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะสามารถได้ตัวฮาแลนด์หรือว่าซานโชหรือไม่ ในกรณีที่ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าเกิดดอร์ทมุนด์ไม่ได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอันนี้จากสื่อ RN เลยนะครับ RN เป็น tier 1ของดอร์ทมุนด์นะ เขาอารมณ์เหมือนกับ BBC ของแมนยูนะครับ เขา confirm เองว่า ถ้าเกิดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่ได้ไปเตะแชมเปี้ยนลีกดอร์ทมุนด์จะขายเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ในราคาค่าตัวที่ไม่ต่ำกว่า 100 ล้าน ถ้าเกิดฮาแลนด์ได้ย้ายซานโชจะไม่ได้ย้ายซานโชได้ย้ายฮาแลนด์จะไม่ได้ย้าย จะได้ย้ายในช่วงที่มีค่าฉีกสัญญานะครับในปี 2022 ซึ่งผมคิดว่าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์น่าที่จะได้ย้ายนะครับในกรณีที่ย้ายออกเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดเป็นฮาแลนด์สโมสรที่เราเนี่ยจะต้องไปต่อสู้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นแมนซิตี้เชลซีโอ้โห มาดริดด้วยนะครับ ผมไม่เชื่อนะครับว่าแมตจรัสจะสามารถเจรจาเอาชนะทีมเหล่านี้ได้ แค่ไปสู้นะครับผมกับทีมเจรจาของเชลซีแมนซิตี้แน่นอนนะครับว่าก็มีความเสียเปรียบอยู่แล้ว ขนาดซานโชเนี่ยที่เป็นทีมเดียวที่พูดคุยเนี่ยมึงยังไม่สามารถปิดดีลได้เลย จริงไหมครับ ดีลยังมีระยะเวลาในการยืดเยื้อเลย ยังโดนโกงเงินเรื่องของแฮร์รี่แม็กควายไป 20 ล้านเลยไอ้เวร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้ไปเจรจาแข่งกับทีมอื่นนะครับในระยะเวลาที่มันจำกัดผมคิดว่าไม่น่าที่จะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนะครับในกรณีที่แมนยูเนี่ยไม่สามารถซื้อฮาแลนด์ได้ แข่งกับทีมอื่นไม่ได้และเสียตัวไปนะ ต้องรอซานโชอีกปีหนึ่งดอร์ทมุนด์น่าจะขายฮาแลนด์แหละครับผม ถ้าเกิดมันเลือกได้คนเดียวเพราะว่าฮาแลนด์ต้องไม่ลืมว่ามันมีค่าฉีกสัญญาอยู่ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเก็บซานโชไว้ขายปีหนึ่งน่าจะได้ราคาค่าตัวที่มากกว่าค่าฉีกสัญญาฮาแลนด์ใครเข้าใจกด 2 มา กลับมาที่เรื่องเดิม ถ้าเกิดเสียฮาแลนด์ให้กับทีมอื่น ต้องรอซานโชอีกปีหนึ่ง การมีโอกาสเซ็นสัญญาคริสเตียโนโรนัลโดมา เอาตำนานกลับบ้านมาเนี่ย มันเป็นเรื่องดีกับทุกฝ่ายนะครับ เป็นเรื่องดีกับทุกฝ่าย เบอร์ 7 ว่างด้วย เป็นเรื่องดีกับผม เป็นเรื่องดีกับท่านผู้ชม เป็นเรื่องดีกับนักเตะทุกคน ที่อยู่ในห้องแต่งตัวแมนยู จะได้ mentality ที่ยอดเยี่ยมของโรนัลโดที่ไม่มีใครเหมือนนะครับ ความเป็นแชมเปี้ยน เอ็ดเวิร์ดเวิร์ดมึงได้ค่าเสื้อโรนัลโดจากกูแน่ๆกูจะซื้อแจกคนดูด้วย มาเลย มึงไปเซ็นไม้ได้ ถ้ามีโอกาสนะ ต่อไปมาฟังความพร้อมก่อนเกมนิดหน่อยนะครับ ในเกมที่แมนยูจะพบกับเวสต์แฮม ล่าสุดนะครับ มาคัสแรดฟอร์ดแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับ บอกว่ามาคัสแรดฟอร์ดเนี่ย โอเลกุน่าโซชาอาจจะเสียนะครับผม ให้มีชื่อติดทีมไปด้วย โอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริงเนี่ย ยากเหลือเกินครับผมมีเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง 10% แต่ว่าโอกาสในการมีชื่อ ติดบนมานั่งสำรอง 50-50 นะครับ ถ้าเกิดมาคาแรดฟอร์ดไม่มีชื่อนั่นแปลว่าเขาจะมีโอกาสได้เป็นตัวจริงในเกมพบกับเอซีมิลานอย่างแน่นอนนะครับซึ่งช่วงนั้นก็จะมีอองโทนี่มาซิยาวนะกลับมาได้หลังจากที่พลาดนะครับผมค่อนข้างชัวร์ 100% ในเกมนี้มาซิยาวพลาดนะครับส่วนแรดฟอร์ดต้องรอลุ้นในขณะที่เอดิสันคาวนี่เองก็เป็นอีกคนนึงที่จะต้องพลาดในเกมนี้เหมือนกัน อันนี้ยังไม่รวมพอป็อกบานะครับที่จะกลับมาได้ในเกม FA Cup พบกับเลสเตอร์นะครับในช่วงวันที่ 20 20 21 ของเดือนนี้นะครับ ส่วนฟานเดอร์เบกมาต้าเจ็บหมดนะครับผมเจ็บกล้ามเนื้อนะครับเจ็บหัวเข่าเจ็บข้อเท้าอามัดเดียโลตาวเล่ น่าที่จะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับผมในตำแหน่งของปีกขวาและนี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่เข้าจะลงสนามนะครับในเกมที่แมนยูพบกับขุนค้อนโดยที่เจสซี่ลินการ์ดลงไม่ได้ ผู้รักษาประตูนะครับนี่ก็มีข่าวว่าเดเคอาเนี่ยกลับมาแล้วด้วยผมก็งงกับข่าวเหมือนกันนะ เพิ่งอ่านข่าวไปว่าเขาอาจจะต้องกักตัวไม่สามารถลงสนามได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่เผลอๆคือกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าโอเล่เนี่ยจะใช้งานเป็นตัวจริงหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าโกน่าจะเป็นดีนเฮนเดอร์สันเหมือนเดิม เซนเตอร์ก็มีแม็กควายกับลินเดเลิฟนะครับลงคู่กันนะเหมือนเดิมนะครับเกมลีกต้องใช้ลินเดเลิฟกับแม็กควายอยู่แล้ว แบ็กซ้ายเป็นลูกชอแบ็กขวาวาบิซาก้า กองกลางตัวรับ2ตัวนะครับใช้เป็นแม็กโทมิเนกับเฟสนะครับผมเบอร์10เป็นบรูโน่ซ้ายเป็นเจมครับขวาเป็นอามัด กองหน้าเป็นเมสันกรีนวูดครับผมโอ้โหนี่มันชุดเยาวชนชัดๆนะ แนวรุกเยาวชนชัดๆถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์วิดีโอคลิปนี้ด้วยครับผมแล้วก็ฝากกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดของช่องวัยรุ่น ArmMear ด้วยนะครับผม เจอกันกับหลังเกมไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ